สวัสดีครับผมพบกับ CHAIYA Channel นะครับผมวันนี้มา มารีวิวลูกชายนะผมรีวิวลูกชายนี่ ลูกชายให้โชคอีกแล้ว อ่า สองสองงวดติดกันนะผม เพราะว่ารถออกตั้งแต่ รถออก อ่าวันที่ยี่สิบแปด ในใบสัญญาวันที่ยี่สิบแปดก็ออกอ่าสองแปดบนแล้วก็ ออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าล่างนะครับผม วันนี้ก็ เมื่อวานนี้วันเออวันที่สิบเจ็ดก็ มาออกห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับผมแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะครับผมก็ให้โชคให้โชคสองชั้นเลยนะครับผมเนาะ ให้โชคสองชั้นสำหรับลูกชายสุดที่รัก คันนี้นะครับเนาะ ก็เลยพามาอาบน้ำ อาบไม่อาบที่ไหนฮะมามาฉีดฝุ่นออกให้เฉยๆมาฉีดอยู่ที่ ในวัดไอในวัดหลวงน้านะครับผมหลวงน้า หลวงน้าหลวงลุงนะครับผมก็มาฉีดนะครับผมมาฉีดให้เขาสะอาดสักหน่อย เป็นเป็นรถที่ ถือว่า ถือว่าถือว่าให้โชคเราแบบ สุดๆนะครับเนาะเพราะว่าออกรถมาผมออกรถวันที่ยี่สิบแปดก็ประมาณปีใหม่นี่เองนะผม ก็ให้โชคสองงวดติดกันเลยทั้งบนทั้งล่างสองงวดเลยครับผมทั้งบนทั้งล่างสองงวดเลยเนาะ แต่แอดก็ ไม่ได้ซื้อมาก แต่ก็ถือว่า เป็นลูกชายที่ให้โชคแบบ สุดๆเลย แต่ดวงเรา ดวงเราแบบซื้อไม่มากเองก็ซื้อแค่ ไม่กี่ใบนะครับเนาะ อีก อีกใบหนึ่งอ่ะผิดแค่สองตัวครับผมผมซื้ออ่ะ ผมซื้อไอ้เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหลังน่ะผิดเลข อ่ารางวัลที่หนึ่งมันสามแปดสี่สามเก้าห้าแต่ผมซื้ออ่ะ สามแปด หก สามเก้าหนึ่งโอ้โห ผมใจเต้นตุบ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 เลย ผิดแค่สองตัวผิดกับอ่าผิดตัวตัวเลขหนึ่งกับตัวเลขหกนะ เลขหกอ่ะมันเป็นเลขเออรางวัลที่หนึ่งเป็นเลขสี่แต่เลขหนึ่งอ่ะ <coughs> มันเป็นเลขห้าน่าเสียดายมากครับผมก็ถือว่าใกล้เคียงครับผมใกล้เคียงก็ถือว่าลูกชายให้โชคนะ ก็ไม่แน่นะครับผมเนาะ นี่ สองงวดติดกันเลยตั้งแต่ออกรถมาออกรถมาช่วงปีใหม่ ออกรถวันที่ยี่สิบแปด ในใบสัญญาก็ออกสองแปดบนแล้วก็ออกหนึ่งเก้าล่างมางวดนี้ก็ออกห้าหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าล่างล่างแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้าบนนะครับเนาะ ถือว่าเป็นรถที่ ถูกสเปคกับเราจริงๆถือว่าเรากับเขาเนี่ยโอเค ดวงสมพงษ์กันนะครับเนาะ ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ